สวัสดีครับวันนี้ก็เจอผมเหมือนเดิมนะครับมาช้อนปลากัดนะครับหลังฝนตกนะครับไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องร้องรำทำเพลงแล้วครับ มาถึงก็ลงบ่อไปเลยครับ ลองดูนะครับไม้แรก จะโดนเลยหรือเปล่าครับ โดนเลยนะครับ โอ้โห ทีแรกอื้อเลยนะครับ นี่ครับ ตัวผู้หนึ่งตัวนะครับสีเขียวครับ เมียอีกสี่นะครับโอ้โห ตัวนี้อิสลามชัดๆนะครับ มีเมียสี่คนนะครับ ดูครับนี่ตัวเมียก็ยังสวยนะครับ นี่ตัวผู้ก็สวยนะครับ นี่จับดูเฉยๆนะครับ ผมถ้าว่าจับตอนทำคลิปว่าเอาใส่ขวดนะครับ มันจะ ไม่ค่อย ถนัดไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเปิดเลิกนะครับไม้แรกนะครับ ดูแจ่มๆเลยนะครับ วอดนะครับวอด นี่เจอเด็ดๆหรือเปล่าครับ วับเขาให้ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ นี่ตัวเมียก็สวยมากครับนี่ตัวผู้ก็สวยนะครับ โอ้โห นี่ดูครับ เกินคำอธิบายบรรยายหรืออะไรต่างๆนานานะครับคือตามสวยมากครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆครับไม่รู้จะแพนนี่ครับ นี่ครับสวยมากครับ อันนี้ก็ไม่เอานะครับ <coughs> อันนี้ด้านข้างนะครับจับบอร์ดไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือพื้นที่ตรงกลางนะครับผมจะไม่ยุ่งนะครับ ให้เขาได้ก่อวอร์ดกัน ขยายพันธุ์นะครับส่วนด้านข้างผมจะจับ ทำคลิปนะครับ นี่ครับช้อน3ทีนะครับ โดนไปแล้วครับ2แต้มครับ นี่ครับโดนทุกไม้ครับ นี่ตัวเมียนะครับ สวยอีกครับดูครับ นี่ขนาดตัวเมียนะครับ อะไรจะปานนั้นครับ เดี๋ยวแถวนี้นะผมว่าน่าจะได้อีกสักแต้มนะ ไม่ได้นะครับ มีการช้อนปลากัดนะครับ จะช้อนด้านข้างนะครับริมตลิ่งนะครับดูครับที่รกๆอะไรอย่างนี้ครับเขาจะชอบอยู่ครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับ ยังไม่โดนนะครับ นี่ครับเอาตะกร้านะครับวางไว้นะครับแล้วใช้เท้านะครับเขี่ยจากด้านข้าง อื้อเลยครับทีนี้ เมียล้วนๆนะครับทีนี้ นี่ก็เลย ลกเข้ายากนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับเดี๋ยวโอ้โหสวยมากครับตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ เดี๋ยวโอ้ หลุดนะครับ ยังอยู่เดี๋ยวผมจับให้ดูแป๊บนึง นี่ครับคือเรื่องของเรื่องมันสีน้ำเงินไม่พอนะครับตัวนี้ นี่ครับดูครับวงหางนะครับ หยดน้ำนะครับ สวยมากครับนี่ครับ โอ้โหครับนี่หางแหลมๆด้วยนะครับนี่ครับมีลุ้นโพด้วยนะครับตัวนี้แต่ไม่โพนะครับตอนบานตัวนี้สวยมากครับ อันนี้ตรงตำราประกวดนะครับอย่างนี้ ตัวนี้ก็ ขอเชิญไปลงเหลี่ยมนะครับ เอ้า มันหลุดกลับเดี๋ยว นี่ครับพอผมมือเดียวครับมันทำยากครับ ส่วนมากในคลิปผมจะไม่ค่อยเอานะครับผมจะมาจับเอานอกรอบ นี่ได้แล้วนะครับแต้มแรก สวยมากนะครับตัวนี้ เนี่ยครับเวลาจับปลานะครับผมจะคัดมาตั้งแต่ตอนผมจับเลยถ้าตัวไหนผมไม่สวยผมก็ไม่เอาเลยนะครับ ผมก็ปล่อยกลับ ถือว่าหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับวันนี้ โอ้กล้องไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยโฟกัสสักเท่าไหร่ นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับโอ้ยยาวอดนะครับ นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับวางไว้อย่างนี้ครับและเอาเท้านะครับเคลียร์ ไล่เข้ามานะครับ นี่ครับ ตัวผู้นะครับสีเขียว นี่ครับเดี๋ยวรอคนนิ่งแป๊บนึง กล้องผมว่าไม่ค่อยโฟกัสอีกสงสัยน่าจะได้กล้องใหม่ครับนี่ครับสวยมากครับ เกินคำบรรยายครับทั้งผู้ทั้งเมียครับ นี่ไม่เอานะครับ โอ้โห ไปอีกแล้วครับนู่นครับ ยาวเฟ้ยแล้วครับตัวนู้น นู่นครับไปแล้วครับไปแล้วครับเลื้อยไปแล้วครับ ไปนู่นแล้วนะครับ ทำไงอ่ะผม ไปโผล่หัวอยู่ด้านหน้าครับ นี่ครับ ผุดอยู่นั่นแล้วครับ เอาแล้วครับมาทางนี้เลยครับขออนุญาตครับ โอ้ คือมันไม่มีพิษครับมันไม่กัดครับแต่ผมไม่ชอบนะครับ มันดึกดีนะครับ เอาแล้วครับ โชว์วิชาตัวเบาไปนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ไปต่อทางของเราดีกว่าครับ แถวนี้ก็น่าจะโดนนะบอกว่า นี่ครับไล่ไปครับ เพียบนะครับปลาเมียนะครับ นี่ก็เมียอีกแล้วนะครับ จะหาแบบให้ดูตัวผู้สวยๆนะครับ อื้อเลยครับ นี่ครับฝนตกใหม่นะครับปลาจะไม่ค่อยเข้าสีนะครับ เหมือนเขาได้น้ำใหม่ไปนะครับ โอ้โห ตัวนี้ครับ ผมก็จับเล่นๆนะครับจับคว้าๆไปเฉยๆครับเมื่อกี้โอ้โหของดีด้วยครับแก้มแท่นนะครับคอเคลือบ สีน้ำเงินนะครับ สวยมากเดี๋ยวผมจับขึ้นมือให้นะครับ นี่ครับเด็ดจริงๆครับ เดี๋ยวนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวเราครับ เดี๋ยว นี่ครับ แก้มแท่น คอเคลือบสีน้ำเงินนะครับวงหางหยดน้ำสวยมากครับ เดี๋ยวพลิกให้ดูนะนี่ปลายังอายุน้อยอยู่เลยนะครับ นี่ครับ สีเข้มสวยมากครับตัวนี้ เก็บไว้ได้นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับรีบทักมาหาผมก่อนเลยนะครับก่อนจะมีคนปิดนะครับใครที่ดูคลิปก่อน เฟซก็ชื่อเดียวกับ YouTube นะครับ เสร็จไปสองนะครับทีมเงินสวยๆทั้งนั้นครับ ผมก็จับคว้าๆอย่างนั้นนะครับเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะโดนนะครับ มาอีกแล้วครับอีกตัวครับ อันนี้ปลากระป๋องนะครับอยู่ในกระป๋อง เดี๋ยว อยู่ไม่นิ่งนะครับนี่ครับ นี่กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสอีกครับนี่ครับ สีเขียวนะครับตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าดูเท่าไหร่ครับ ผ่านๆดีกว่าครับเอาอีกแล้วครับโอ้ เยอะชิบหายครับ โอ้โห นู่นครับไปนู่นแล้วครับ นู่นครับ โอ้โหต่อหน้าต่อตาผมเลย แล้วผมจะทำไงเนี่ยผมจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่ดีครับ ทีนี้ครับ อื้อเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวเราก็นิ่งแป๊บจะหาดู ตัวผู้ก็สวยนะครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับอันนี้ปลา อันนี้ก็ถ้าเป็นคนก็วัยกลางคนนะครับ สองตัวเมื่อกี้ก็คือ วัยรุ่นนะครับปลาหนุ่ม เพิ่งเรียนจบใหม่ๆนะครับอันนี้ก็วัยกลางคนแล้วครับประมาณนี้ นี่ครับโอ้โหเครื่องอลังการมาก นี่ครับ ผู้ทั้งเมียครับ สวยมากครับ นี่ครับ ดูครับวงหางครับหยดน้ำครับ สวยๆเลย แก้มขีดนะครับแต่คอเคลือบ นี่ครับ นี่แก้มขีดคอเคลือบครับเกล็ดเลี้ยงเม็ดข้าวโพดสวยมากครับ สวยนะครับแต่ผม <laughs> มันยุ่งยากหน่อยครับเวลาจับใส่ขวด ปล่อยครับ แบบขยายพันธุ์ต่อนะครับ อันนี้ไปถึงนู่นเลยนะครับ เราเดินตามหลังดีกว่าครับ ไม่ค่อยถูก ลูกกับงูสักเท่าไหร่นะครับ นี่โดนอีกแล้วครับเมียครับ นี่ก็สีน้ำเงิน อันนี้ลูกปลาผู้นะครับในธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าลูกปลาผู้ ดูยังไงนะครับในธรรมชาตินี่อายุยังน้อยนะครับแต่เขาจะโตไว โตไวมากนะครับ เพราะธรรมชาติเขาสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยว นี่ครับ ถ้าปลาขนาดนี้นะครับหน้าฟอร์มนะครับ จะสวยมากครับถ้าเราไป ขึ้นถังลงถังตั้งแต่ตอนนี้ครับ ดูครับวงหางแดงๆครับ หยดน้ำแดงๆครับ ไปไหนแล้วครับเดี๋ยวสักครู่ มันไม่ใช่ปลาเมียนะครับอย่างนี้ อันนี้เป็นลูกผู้ครับสังเกตที่ท้องนะครับ ถ้าเป็นปลาเมียเขาจะ ท้องจะขาวใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็ทรงก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ทรงจะอ้วนๆท้วมๆสั้นๆนะครับ นี่ครับนี่อย่างนี้คือลูกปลากัดผู้นะครับ นี่ครับทรงดีเลย นี่ครับตะเกียบ ตะเกียบก็สวยนะครับ อันนี้อย่างนี้ลูกผู้นะครับ นี่ครับถ้าตัวเมียนี่ท้องจะขาว ยาวอ้วนๆสั้นๆนะครับท้วนๆนะครับ ตะเกียบสั้นๆนะครับ นี่ครับนี่คือลูกปลาผู้สีเงิน ปล่อยครับแล้วไปต่อนะครับ ไม่รู้พี่งูของเราอยู่ไหนแล้วนะครับ นี่เมียอีกแล้วครับ เมียสีน้ำเงินนะครับโอ้ใหญ่มากครับ โอ้โหไข่เต็มท้องครับนี่ให้ดูเดี๋ยวนะเรามันถือโอกาสรีวิวปลากัดไปเลยนะครับคลิปนี้ นี่ให้ดูแต่ละตัวนะครับบอกคลิปก่อนๆเราไม่ได้ดูรายละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ นี่คลิปนี้นี่ครับเหมือน สังเกตง่ายๆนะครับผู้ลูกปลาผู้กับตัวเมียเมื่อกี้นะครับตัวลูกปลาผู้เมื่อกี้กับตัวเมียนะครับ นี่ครับ ส่ง อ๋อยังอยู่ครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ บางคนไม่รู้ก็เรียกเมียเรียกเมียนะครับโดนลูกปลาผู้ไม่เข้าสีนะครับ เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหมครับท้องขาวๆนะครับ นี่ครับท้องขาวครับไข่ทั้งนั้นนะครับขาวๆนี่อย่างนี้คือท้องแก่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับอ้วนๆครับหัวสั้นๆนะครับ ตะเกียบก็มีอยู่หน่อยนึงนะครับ นี่ครับนี่ครับมีเม็ดไข่สีขาวใต้ท้องด้วยนะครับ นี่ตัวเมียนะครับตัวผู้เมื่อกี้ไม่มีครับต่างกันเยอะนะครับ สังเกตดูดีๆนี่ครับ อยู่ไม่นิ่งนะครับเสียเวลาเราไปต่อดีกว่า ผมก็ไม่กล้าไปเยอะเลยสิ เดี๋ยวผมจับคว้าๆแถวนี้ 2-3 ทีก็พอครับแล้วปิดคลิปไปก่อน ไม่ไหวครับ ทีนี้ครับ อื้อเลยครับ ตัวผู้นะครับ นี่ สีน้ำเงินนะครับ อันนี้เรามารีวิวตัวนี้เสร็จแล้วก็ปิดคลิปดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจับขึ้นมือแป๊บนึง ตัวนี้หางจะมีตำหนินะครับ <coughs> แต่รวมๆก็สวยนะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับไปติดลูกเขียดตะบาดมาด้วยครับ นี่ดูตัวเมียก่อนนะครับ นี่ขนาดตัวเมียนะครับ สวยมากครับดูเกล็ดครับนี่เมียแก้มแท่นด้วยนะครับ แม่พันธุ์อย่างดีเลยนะครับ เอาหล่นอีกแล้วครับ ไม่ เดี๋ยวผมหาที่ตั้งหลักก่อน หาที่ที่ปลอดภัยจากงูนะครับ นี่นะครับตัวเมื่อกี้นะครับ ก็รวมๆก็สวยนะครับ นี่ครับเกล็ดเรียงสวยงามมากครับ นี่ครับสีน้ำเงินชัดเจนนะครับ เกล็ดเรียงเม็ดข้าวโพดนะครับ ตะเกียบคู่สวยยาวเอ้ยสวยงามยาวมากครับ นี่ครับ วงหางก็แดงๆเลยนะครับสวยนะครับ แต่ยังไม่เข้าตาผมนะครับตัวนี้ งั้นผมปล่อยนะครับ ฝนก็เริ่มตกอีกแล้วนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับวันนี้ได้โชว์วิชาตัวเบาไปนะครับเมื่อกี้ <laughs> ตรงนู้นนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับมันจะมันทำอะไรต่อกัน กิจกรรมของผมก็ยังทายได้เหมือนเดิมนะครับและเดี๋ยววันที่16ผมจะมาเฉลยนะครับวันที่17ผมจะจับฉลาก งั้นใครที่ดูผมอยู่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีคนดูนะครับถึงผมได้มีกำลังใจทำคลิปจนถึงทุกวันนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับส่วนวันนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ